เอากรี๊ดสิคะทุกคนเจ๊นุ๊กลงคลิปให้นะ16 กันยาเจ๊นุ๊กบอกว่าอะไร1619 2629เอากรีดค่ะ
ได้กับเจ๊1619 2629นะครับต้องบอกกันนะเจ๊นุ๊กนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนในการพนันที่มีกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค นะคะไม่มีแปะลิงก์หรือชักชวนอะไรทั้งนั้นนะคะต้องบอกก่อนนะคะเจ๊นุ๊กมาขายของเด้อ ที่เห็นนะคะทุกคนใครเชิญทุกคนเข้ากลุ่มนะเจ๊นุ๊กไม่ได้ทำกลุ่มฟรีนะคะ กลุ่มฟรีคือกลุ่มของมิจฉาชีพบอกเลยถ้าใครมาแปะลิงก์ใต้โพสต์ทุกคนน่ะเป็นปลอมมิจฉาชีพทั้งหมด add เข้าไปเหอะพอมันหลอกให้ทุกคนซื้อหวยปุ๊บแล้วถูกแล้วมันไม่จ่าย และทุกคนก็ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นเจ๊นุ๊กไงมันแอบอ้าง เข้าไปปุ๊บคลิกทุกคนก็อยากเข้ากลุ่มฟรีไงไม่มีใครอยากเข้ากลุ่มเสียตังค์หรอกนึกออกเปล่า พอเห็นของฟรีปุ๊บ พอเข้าห้องมันฟรีแล้วมันก็ขายหวยใช่ป่ะมันก็บอก rate สูงๆอ่ะ มันบอก rate สูงๆแล้วมันก็ ขายหวยทุกคนไปซื้อพอถูกมันไม่จ่าย ลงค่ะ2ห่อลงค่ะแม่พี่สิริมานะคะบอกก่อนระวังมิจฉาชีพด้วยกลุ่มของเจ๊นุ๊กเจ๊นุ๊กจะมาไลฟ์สดมาพูดเท่านั้นจะไม่มีการมาแปะ สุ่มสี่สุ่มห้าแปะนอกรอบไม่มีเจ๊นุ๊กจะพูดในไลฟ์ เท่านั้นใครอยากเข้าก็เข้าใครไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้า289ตลอดชีพนะคะ add ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยไลน์ที่ปักหมุดจะซื้อสบู่ก็ได้ซื้อนี่ก็ได้แต่ว่า มีเก็บปลายทางไม่มีค่ะโอนดีกว่าแม่เอาจริงๆ หนูไม่อยากทำเก็บปลายทางแบบ หลังแบบบางคนไม่จ่ายอย่างเงี้ยโทรไปไม่รับอย่างเงี้ยหนูก็เสียค่าส่งฟรี หนูเสียค่าส่งฟรีเสียค่ากล่องเกิ่งอะไรอย่างเงี้ย แม่หนูว่าส่งของให้อยู่แล้วแม่เจ๊นุ๊กหนูไม่เคยโกง แม่พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยังจ๊ะ100 คนละ ที่สนใจ แล้วเจ๊นุ๊กไม่ทำออกมาเยอะอันนี้คือใบเขียว capture ก่อนจ้ะ เพราะว่า6กับ9ฉันจะไม่ยอมแพ้มันดูอะไรก็ได้แต่อย่าไปเล่นอี6กับอี9รู้ทั้งรู้ว่า6ก็คือ6 9ก็คือ9แต่ ทุกคนชิบหาย6กับ9มาเยอะแล้ว มันก็เลขเดียวกันแหละเลขเดียวกันนะคะที่เจ๊นุ๊กลงให้ อ่ะ capture ค่ะ ชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นแล้วกันแม่จ๋าขออวยพรให้แม่ทุกคนโชคดีนะคะใคร ขอแบบปังปังเฮงเฮงโชคโชคมันมันนะคะแม่แม่นะขอให้เฮงนะคะรวยๆเฮงไปด้วยกันนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะแม่นะเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ
ถูกหวยไทยก็โอ้ถูกแบบกักกัก ถูกแบบกักกักอะ ถูกไม่เต็มแบบเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันถูกแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะเธอ มันถูกแบบกักกักอะ แต่ช่วงแรกเหมือนจะไม่อั้นนะสองเหมือนประมาณว่า มันดังเกินไป เจ้าก็ ไม่มาแล้ว รับสักหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ได้เต็มก็มีนะ โอเค แล้วก็หูเนาะด้วยความปังความอลังการ เลิศนะฮะ ขออนุญาตนะคะทักทาย Say hi hello กราบสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ฉันแบบเอาตรงนี้ดีกว่าโอ้ยดูน่ากลัวมากแล้วคือไม่รู้นะ ไม่เข้าใจจริงๆว่าฟิลเตอร์ Facebook คือฟิลเตอร์ Facebook นี่คือหาใช้ยากมากค่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มันถึงลำบากอะไรขนาดนี้แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว <coughs> ฝาก เมตตานะคะ ใครอยากรวยก็ อยากไม่ต้องเอาถึงกับว่ารวยอะไรมากมายนะแม่เนาะขอแค่ว่า กดไลค์กดแชร์นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กัน อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์2นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แค่นี้พอค่ะไม่ต้องแชร์เยอะนะคะอ่ะฝากติดตามเพจด้วย นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายนะคะอ่ะกราบสวัสดีทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวรอคนดูมาอีกนิดหนึ่งใกล้แล้วอ่ะ คิดว่าเดี๋ยวเตรียมแคปเลยนะคะ ก็ จากที่ไปย้อนดูมานะคะจากที่ไปย้อนดูมาก็คือ capture เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ กราบขออภัยด้วยนะคะไม่ว่ากันเนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่าหรอกเจ๊หนูไม่รู้จะว่าเจ๊ยังไงแล้วอะค่ะอ่ะ capture เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ กราบขออภัยด้วยนะคะไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวเอาของมาฝากเจ๊เพิ่งมาดูหน้าเพจได้เลยค่ะโพสให้แล้วนะคะคุณแม่ โพสให้แล้วเด้อ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคุณแม่ เป็นเพียงแนวทางนะคะอย่าไปซีเรียสมากแบบสนุกสนานกันไปซื้อแบบขำๆเนาะ อย่าไปซีเรียสนะ ซีเรียสมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเลขเคลื่อนเกี่ยวไหมเกี่ยว นะฮะเหมือนประมาณว่าถ้าเราซีเรียสมากมันก็เหมือนใจเราไม่พร้อมอะค่ะ หนึ่งสภาพจิตใจเราต้อง happy ก่อนนะฮะ สภาพจิตใจเราต้อง ปล่อยวาง นะฮะ เดี๋ยวที่เหลือมันตามมาเองอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะเจ๊ขอบคุณเช่นกันค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคลิปไลฟ์นี้น่าจะไม่ได้ลบ นะฮะ น่าจะเอาไว้ยังไงก็ฝากแชร์ทิ้งไว้ด้วยก็แล้วกันนะคุณแม่ เดี๋ยวไปแล้วเด้อประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคุณแม่ เจ๊ฟองเบียร์ก็เนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้คนดูเพื่อ ใช้วิจารณญาณเนาะใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกก็ อย่าไปเชื่อ 100% นะคะเอาแล้วแต่ความชอบ นะคะ เจ๊ฟองเบียร์ขอตัวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับเขาบ้างยังทานอยู่หรอกอ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ